หนูอยากได้ perform โชว์ให้หลาย ๆ คนแล้วก็ทำให้ทุกคนแบบมีความสุขไปตามร้องเพลงไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออลิชาเกตฟอร์เมอร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเกตค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่กศนม.6 ค่ะ หนูชอบการเป็นศิลปินค่ะ คือหนูแบบอยากเป็นมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าตอนเด็กนี่หนูได้ดู K-pop รุ่นแรกๆอะค่ะ แล้วก็ได้ดูพี่เบิร์ดแล้วก็inspire หนูเพราะว่ารู้สึกว่าได้ perform โชว์ให้หลาย ๆ คน แล้วก็ทำให้ทุกคนแบบมีความสุขไปตามร้องเพลงไปด้วยค่ะ ก็เลยแบบอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ สิ่งที่หนูถนัดนะคะ จริง ๆ หนูถนัดทั้ง 3 ด้านเลยค่ะ ก็จะเต้นร้องแรปหนูได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าหนูชอบที่สุดก็จะเป็นแรปค่ะ Work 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 so perfect that it hurts on it surf on him right away right away right away 'cause we have to ride away bye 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 flying past and fly away in the outer space ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ไอดอลหนูมี Billie Eilish ค่ะ ถ้าเป็นแนว vocal แต่ถ้าจะเป็นแรปก็เป็นพี่มิลลีค่ะ เลิศมาก สิ่งที่หนูพกมานะคะ คือสิ่งนี้ค่ะ เป็นแบบว่าดนตรีเครื่องแรกในชีวิตหนูเลย เพราะว่าตอนเด็กหนูเชื่อว่าแม่ๆหลายคนเนี่ยให้หนูเล่นแบบอูคูเลเล่แล้วก็แบบร้องเพลงไปด้วยนะคะ แล้วแบบว่าเป็นสิ่งแรกที่inspire หนูเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าการเล่นดนตรีไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้แบบหนูแบบ happy enjoy มีความสุขมากค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้โชว์หนูลืมหมดแล้วค่ะ รักนะ <laughs>